อ่าแนวคิดเนี้ยมาจากไหนครับ
ก็ผมเริ่มจากความชอบในด้านรามเกียรติ์อะไรพวกนี้อยู่แล้วครับ
อืม
ก็เคยทำพวกหัวโขนอะไรพวกนี้เป็นการประดิษฐ์เล็กๆ แล้วผมก็เลยอยากลองทำอะไรที่ดูยิ่งใหญ่ขึ้นมา โดยการหยิบกระดาษลังขึ้นมาทำเป็นหุ่นตัวนี้
เราเห็นแนวคิดแบบนี้มาจากไหนก่อนหรือเปล่าครับ
ผมเคยเห็นตัวอย่างจากหนังสือ รามเกียรติ์อะไรพวกนี้ครับ แต่หุ่นแบบนี้ผม ยังไม่เคยเห็นใครทำนะครับ
อืมไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยทำมาจากอะไรครับผม
ก็จะเป็นกระดาษลังเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ บางจุดจะใช้เป็นไม้เพื่อค้ำให้มันสามารถ
อืม
ตั้งขึ้นมาได้ครับ
ใช้ระยะเวลากี่วันในการทำ
เวลาทั้งสิ้นประมาณสิบสองวันครับ
ถึงได้สิ่งนี้มา
ใช่ครับผม
อ่าทางด้านผอครับพอเห็นแนวคิดของลูกศิษย์แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ ที่โดยเฉพาะวัฒนธรรมไทย ที่มีมาแต่โบราณเลย โดยเฉพาะเป็นความคิดที่ดีอนุรักษ์ของเก่าอนุรักษ์วัฒนธรรมของเรา
อืม
ซึ่งจะได้สืบทอดให้กับรุ่นน้องๆที่จะขึ้นมา
อืม
ครับรุ่นที่จะเข้ามาเข้ามาเข้ามาเพื่อรักษาวัฒนธรรมไทยเอาไว้ครับ
อืมสิ่งนี้เคยเห็นมาก่อนไหมครับว่ามีเด็กมีแนวคิดการทำกระดาษมาเป็นตัวทศกัณฐ์อะไรพวกนี้ครับผอ
อ๋อยังไม่เคยเห็นทำเป็นตัวเลยครับ นอกจากทำส่วนมากก็ทำแบบอย่างนี้ครับ
อ๋อ
<laughs> ส่วนมากจะมาประกอบเป็นหัวเป็นอะไร แต่แต่อันนี้ที่เป็นตัวนี่เด็กมีความคิดที่ดีเยี่ยมเลยครับ
อ
เอ่อืรับรองว่า
ม
เอ่อยังยังยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนครับ ที่ทำมาเป็นเป็นตัวเป็นตนแบบนี้ครับผม
อ๋อครับ